โจทย์ข้อนี้นะคะก็คือน้องออมสินหยอดเหรียญใส่กระปุกรูปกระต่ายช้างและไก่และ กระต่ายช้างไก่และปลาทุกวัน โดยจะหยอดเหรียญสิบ บาท ห้า บาท สอง บาท และ หนึ่ง บาทตามลำดับ จงหาว่าในเดือนกรกฎาคมน้องออมสินมีเงินในกระปุกออมสินรูปช้างมากกว่ารูปไก่กี่บาท การกระจายโจทย์นะคะก็คือเราก็ต้องเขียนก่อนว่า กระต่ายมีน้องกระต่ายหยอดสิบ บาทค่ะ ช้างหยอดห้าบาท ไก่ หยอดสองบาท และปลาหยอดหนึ่งบาทนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าโจทย์ถามโจทย์ถามว่าอะไร นั่นก็คือเขาอยากรู้ว่ารูปในกระปุกรูปช้างเนี่ยมีจำนวนเงินมากกว่ารูปไก่กี่บาท เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเอาห้ามาลบกับสองค่ะ ก็คือห้าลบสองนะคะ ก็จะเท่ากับสามค่ะ สามนี่ก็คือผลต่างนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะเราก็มาคูณกับสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะมาจากจำนวนวันในเดือนกรกฎาคมค่ะ เราก็จะได้ ผลลัพธ์ว่าสาม เก้าสิบสามค่ะ และนี่ก็คือคำตอบของข้อนี้ค่ะ